มันมากวนเฮาเลยนี่ นี่มันเลือกไปมันอยู่นี่นี่มันปิดโทรศัพท์ลันเองเลยวะ
โทษ
อืม
โทษนะสิ ไข่กาแฟ
มาเลยนะครับมาเลยนะครับมาเลยนะครับ กดสั่งเลยนะครับสำหรับโปรวันนี้นะครับมีแค่ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะครับผมมีแค่ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะครับผม เข้ามาสั่งเลยนะครับ
กาแฟโสมบอกเมาได้ไหมคะ
แล้วก็กาแฟโฉมนี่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 กาแฟโฉม สวัสดีเพื่อน
ไม่อยู่
โอ้ย อยู่ไหนนี่
ว่าไง
อยู่ไหน
อยู่กรุงเทพมหานครครับผม
สั่งยัง
ไม่ no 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 no
สั่งแจกเขา หน่อย
no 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 no
มันอยู่ในไลฟ์ เนี่ย อยู่ในไลฟ์นี่
ไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินครับ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
แจกกันได้อยู่แจกกันได้อยู่แจกไหมแจกไหมเดี๋ยวจะให้คนทุกคนใช้เลยแจกไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพูดเดี๋ยวฟังฟังก่อนฟังก่อน
อ่าฟังฟังฟัง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดนะตอนนี้ เอฟ ซี พูดถ้าคุณซื้อแจกปั๊บมันจะได้คุณได้อุดหนุนเพื่อน
อ่า
แล้วก็ให้กับวงออนไลน์ได้ใช้แต่ผมให้คนหนึ่งแล้วผมผมแถมเต็มที่เลยแถมเต็มที่เลย
อ่า เดี๋ยวเต็มที่แล้วได้เท่าไหร่
แถมกระปุกหนึ่งเอา
โอ้ยหนึ่งแถมหนึ่ง
วันหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วหกร้อยเก้าเก้านั่นน่ะ
หนึ่งแถมสอง
ที่เอายังไงเถอะ
โอ้ยได้ปะล่ะ
โอ้ยหนึ่งแถมสองเอาเอ้ยเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวหาแนวแถมให้ดอก
เอาเนี่ยแถมไม่ยังอ่ะ
เออเดี๋ยวสั่งก่อนสั่งก่อนเดี๋ยวจะบอก
รถ รถรถแถมแถมรถมาก็ว่า
เป็นบ้าที่ซื้อคิมสองอันแถมรถกระบะ เออเดี๋ยวผมผมจะไปเชียร์คุณผมจะเอาป้ายใหญ่ๆไปเลยเอาเอาผมพูดจริงเอาถ้าวันนี้ผมไปเชียร์คุณผมจะเอาป้ายใหญ่ๆไปยืนถือ
เฮ้ย อ่า
เอานุ๊กป๊อปยะเนี่ยเอาถือป้ายใหญ่เลย
อ่า สนามไหน สนามไหนครับสนามไหน
เมืองทองเมืองทอง
เมืองทองใครไปใครไปสนาม
เอาคุณซื้อครีมผมวันนี้ ครบวงออนเดอะลัสเอาสิบสี่ชุดใช่ไหมที่เราไล่ ผมจะทำเมงทำไปตัวไหนบ้างเดี๋ยวผม
ป้ายไวนิลปะ
ทำไปอันไปยังไงไหม
อ่าป้ายไวนิลไม่ไม่แรงไม่แรง
แพงไหม
ไม่แรงไม่
เอาโอเคคุ้ม
วันนี้ไม่ป้ายตกแบบ นี่ตัวอย่างอ่ะครบอ่ะ
อย่างแน่
ป้าย ป้ายแท่งไฟธง
ได้
แล้วก็
โอ้โห เอาตรงนะเมื่อวานผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปเชียร์คุณนะเมื่อวานนะ
อ่ะ
แม่น้อยไปคนเดียวคือกูได้หมดทุกอย่างเลยอะ ทั้งไอ้ผ้าพันคอทั้งอะไรวะไอ้ที่พัด
หมวกหมวก
ทั้งหมวกได้ครบทุกอย่างเลย สามารถใส่ไปได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องตัวแทนไม่ต้องตัวแทน
เอาคุณอุดหนุนผมวันนี้สิบสี่ สิบสี่เซต ผมจะทำป้ายใหญ่แล้วไปเชียร์คุณในวันที่ผมไปแต่ผมไม่บอกตอนนั้นผมจะไม่บอก เอฟ ซี ผมไปวันไหนเดี๋ยว เอฟ ซี จะรู้
ไม่เพราะว่า เพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะไปวันไหนครับ
รู้รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วคุยคุยกับพี่นุ๊กก็แล้ว
เอาพี่นุกลงเออพี่นุกลงคิวแล้ว
แล้วแล้วถ้าคุณอุดหนุนวันนี้ปั๊บผมผมจะทำไม่แพงแน่นะ
ไม่แพง
ป้าย
ไม่แพง
เอาโอเค ป้ายใหญ่ครับ
ไอ้เหี้ยหัว
ป้ายใหญ่ครับ
ขนาดป้ายเท่าไหนครับขนาดป้ายขนาดป้าย
ขนาดป้าย
อุบอุบไว้อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนครับแต่ใหญ่แน่นอน
ไม่ไม่มีองค์ครับ
ใหญ่แน่นอนครับ สี่คูณสี่ครับสี่คูณสี่
สี่คูณสี่กิโลเมตร
สี่เซนติเมตร เอาเร็วๆไปเร็ว อุดหนุนแน่เดี๋ยวจะเอา
อ่า ฮัลโหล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 
แหม
โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ยินเลยว่ะ
ฝนฝนกับว่าตกเขื่อนบ่มีเลย
พ่อค้าครับ
โอ้
เนาะ
โอ๊ยฝนตกหนักแม่ฝนตกหนัก
พ่อค้าครับพี่ๆเขาออกไลฟ์หมดแล้ว
ทุย เร็วก็จะขายของต่อเนี่ยโอนมาเร็วเนี่ยบอกบักเตืองนะบักเตืองก็จะอุดหนุนเนี่ย
เออโอ๊ยไม่ได้ยินเลยว่ะใครบอกยังวะเออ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 เดี๋ยวจะบอกกันจะมีอะไรกันเด้อ
อ๋อจังไรเดี๋ยววะ โอนมาถ่าเบิ้งซื้อ แลกกัน
เออ
เต้นก็เต้นให้แล้วไง
เต้นก็เต้นให้แล้วเอวนุ่งเทนรนว่ามันผู้ใดจะเบิ้งอะไรเด้อ
เออ
เดี๋ยวเด้อนะนะนะรอเลยเดี๋ยวไปไปกันโอนแล้วรอเลยไป นี่ แลกกันมันบ่แพงแท้ตัว
ไม่แพง
ไปสี่หมื่นคุ้มมองไหนกูนี่ ไปประมาณซ้ำนี่ก็ได้หรอนี่ซ้ำซ้ำนี่ก็ได้หนูแต่ว่าลายเงาไงยาวไง
หวาง
ลายยาว แต่มันก็ไม่มันก็ไม่ได้มองเราหรอกมันขับรถมันก็ต้องมองทางถูกไหม
แต่ก็กำลังใจเนาะ
อันตรายเปล่าเราเอาป้ายไปเดี๋ยวมัวแต่มองป้ายเราไม่มองทางอีกอะ
เดือดโยนไปกินไม่ไปโยนลงไปจริง